คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า เวลาคุณพูดเรื่อง Bitcoin กับใคร เขามักตอบกลับมาว่า ของหลอกลวง ของคนรวย หรือของเล่นของเนิร์ด ถ้าคุณเคยเจอแบบนี้ ดีใจด้วยครับ เพราะนั่นคือสัญญาณว่า คุณกำลังอยู่ในช่วงต้นของสิ่งยิ่งใหญ่ และทุกครั้งในประวัติศาสตร์ โลกจะให้รางวัลกับคนที่เข้าใจก่อนเสมอ ช่วงที่ สอง ความไม่เข้าใจคือโอกาส ในทุกนวัตกรรมใหญ่ ๆ ตั้งแต่ไฟฟ้า โทรศัพท์ อินเทอร์เน็ต ไปจนถึงเงินดิจิตอล คนส่วนใหญ่จะเริ่มจากการปฏิเสธก่อน เพราะสิ่งใหม่ ๆ มักทำให้คนรู้สึกกลัวสิ่งที่ไม่คุ้น แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ คนส่วนน้อยที่เข้าใจตั้งแต่ต้น มักจะเป็นคนที่ได้ประโยชน์มากที่สุด Bitcoin ก็เช่นเดียวกันครับ การที่คนส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจ คือของขวัญสำหรับคนที่มองเห็นก่อน ช่วงที่ สาม โลกเคยปฏิเสธทุกสิ่งที่เปลี่ยนโลก ในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า คนบอกว่าอินเทอร์เน็ตเป็นของเล่น ไม่มีทางใช้ได้จริง ในปี สองพันเจ็ด คนหัวเราะตอน Apple เปิดตัว iPhone ว่ามันแพงเกินไป ใครจะใช้ แต่วันนี้เราทุกคนใช้อินเทอร์เน็ตและสมาร์ทโฟน สิ่งเดียวที่ต่างคือ คนที่เข้าใจก่อนได้โอกาสที่คนอื่นไม่มี วันนี้ Bitcoin อยู่ในจุดเดียวกับอินเทอร์เน็ตปี หนึ่งเก้าเก้าห้า คนส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจ แต่มันกำลังจะเปลี่ยนโลก ช่วงที่ สี่ คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจ เพราะพวกเขายังคิดแบบระบบเก่า Bitcoin ไม่ได้ยากครับ แต่มันขัดกับสิ่งที่เราถูกสอนมา เราถูกสอนว่าเงินต้องมีรัฐบาลค้ำประกัน ต้องมีธนาคารดูแล ต้องมีคนกลางควบคุม แต่ Bitcoin สอนตรงข้าม ไม่มีใครควบคุม ไม่มีใครพิมพ์เพิ่ม ไม่มีใครโกงได้ นั่นแหละครับ คือเหตุผลที่คนส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจ เพราะมันไม่เข้ากับกรอบความคิดเก่า แต่ในความไม่เข้าใจของคนอื่นนั่นแหละ คือโอกาสของคุณ ช่วงที่ ห้า การที่คนหัวเราะคือสัญญาณของโอกาส ลองดูประวัติศาสตร์ครับ ทุกครั้งที่คนส่วนใหญ่หัวเราะกับสิ่งใหม่ๆ สิ่งนั้นมักเป็นของสำคัญของโลกในเวลาต่อมา ในปี สองพันสิบ Bitcoin ราคาไม่ถึง หนึ่ง ดอลลาร์ ใครพูดถึงมันตอนนั้นโดนหัวเราะว่าเพ้อฝัน แต่วันนี้มันคือสินทรัพย์ที่แบงก์ระดับโลกถือไว้ในงบดุล เพราะฉะนั้น อย่ากลัวเวลาคนหัวเราะใส่คุณที่พูดเรื่อง Bitcoin เพราะเสียงหัวเราะของคนส่วนใหญ่ในวันนี้ มักเป็นเสียงเสียดายในวันพรุ่งนี้ ช่วงที่ หก ตลาดที่ยังมีคนไม่เข้าใจ เท่ากับตลาดที่ยังไม่เต็ม สิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับนักลงทุน ไม่ใช่ตลาดที่ไม่มีคนเชื่อ แต่มันคือตลาดที่ทุกคนเข้าใจพร้อมกัน เพราะตอนนั้นโอกาสหมดแล้ว วันนี้ Bitcoin ยังมีคนจำนวนมากที่ไม่เข้าใจระบบของมัน ยังมีคนที่คิดว่ามันคือแชร์ลูกโซ่ หรือเครื่องมือเก็งกำไร นั่นแปลว่า เรายังอยู่ในช่วงต้นของเกมนี้ และตราบใดที่คนส่วนใหญ่ยังมองไม่เห็น คุณยังมีเวลาสะสม ช่วงที่ เจ็ด โอกาสไม่ได้มาพร้อมความมั่นใจของคนหมู่มาก เวลาคุณเริ่มเห็นคนพูดถึงสิ่งหนึ่งเต็มโซเชียล นั่นมักเป็นช่วงที่สายแล้ว เพราะตอนนั้นตลาดได้ price in ความเข้าใจไปหมดแล้ว โอกาสที่แท้จริงจะอยู่ในช่วงที่ทุกคนยังสับสน ทุกคนยังไม่มั่นใจ และทุกคนยังถามว่ามันคืออะไรแน่ ถ้าคุณเข้าใจในช่วงนั้น แปลว่าคุณกำลังอยู่ในฝั่งที่ได้ประโยชน์ที่สุดในโลกการลงทุน ช่วงที่ แปด คนส่วนใหญ่จะรอให้ปลอดภัยก่อนค่อยเข้า แต่ตอนนั้นไม่ใช่โอกาสแล้ว คนส่วนใหญ่จะรอให้รัฐบาลรับรอง รอให้ธนาคารใช้ก่อนถึงจะกล้าเข้า แต่พอถึงวันนั้น ราคามันก็จะสะท้อนความปลอดภัยไปแล้ว โอกาสของคุณคือวันนี้ วันที่คนยังสงสัย วันที่สื่อยังพูดไม่ดี วันที่เพื่อนยังบอกว่าอย่าเพ้อ เพราะวันหนึ่งที่โลกเข้าใจพร้อมกัน มันจะไม่มีคำว่าของถูกอีกต่อไป ช่วงที่ เก้า การเข้าใจก่อนคือการซื้อเวลา Bitcoin ไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่รวย แต่ให้รางวัลกับคนที่เข้าใจก่อน ในโลกนี้คุณไม่มีทางซื้อเวลาได้ แต่การเข้าใจสิ่งหนึ่งก่อนคนอื่น นั่นแหละคือการซื้อเวลา และในตลาดการเงิน เวลาเท่ากับเงิน การที่คุณศึกษา Bitcoin วันนี้ แปลว่าคุณกำลังซื้อเวลาอนาคตก่อนที่มันจะแพงขึ้น ช่วงที่ สิบ ความเข้าใจคือทรัพย์สินที่ไม่มีใครขโมยได้ Bitcoin อาจเป็นทรัพย์สินที่ถูกขโมยได้ ถ้าคุณไม่ระวัง private key แต่ความเข้าใจเรื่อง Bitcoin ไม่มีใครขโมยจากคุณได้เลย คนส่วนใหญ่ไม่กล้าเรียนรู้ เพราะคิดว่ามันยาก แต่ในความยากนั้นแหละ คือสิ่งที่กันคนทั่วไปออกจากโอกาส และยิ่งมีคนเข้าใจน้อยเท่าไหร่ คุณยิ่งมีมูลค่ามากขึ้นในฐานะที่คุณเป็นคนเข้าใจ
ช่วงที่ สิบเอ็ด คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจ เพราะพวกเขายังไม่เคยเจ็บจากระบบเดิม ลองมองรอบตัวดูครับ คนที่เริ่มเข้าใจ Bitcoin มักไม่ใช่คนรวยตั้งแต่เกิด แต่เป็นคนที่เคยแพ้ในระบบเดิมมาก่อน เคยเห็นเงินเฟ้อกัดกินค่าเงิน เคยโดนระบบธนาคารจำกัด เคยเห็นภาษีที่ไม่ยุติธรรม เพราะเขาเคยเจ็บจากระบบนั้น จึงเริ่มมองหาทางใหม่ และ Bitcoin คือคำตอบของคนที่เคยเสียเวลาให้ระบบที่ไม่ยุติธรรม เพราะฉะนั้นการที่คนส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจ ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดี แต่มันหมายความว่า พวกเขายังไม่ถึงจุดที่ต้องเข้าใจมัน ช่วงที่ สิบสอง คนที่มองเห็นก่อน มักถูกหัวเราะก่อน ลองย้อนไปดูยุคการเปลี่ยนแปลงของโลก คนที่เข้าใจสิ่งใหม่ก่อน มักโดนหัวเราะ โดนดูถูก โดนบอกว่าเพ้อฝัน แต่เวลาผ่านไป โลกกลับพิสูจน์ว่า เขาคิดถูก คนที่พูดถึงอินเทอร์เน็ตในยุค เก้าสิบ ถูกหาว่าเวอร์ คนที่พูดถึงรถไฟฟ้าในยุค สองพัน ถูกหาว่าไม่จริง และคนที่พูดถึง Bitcoin ในยุคนี้ ก็ถูกหัวเราะเหมือนกัน แต่เสียงหัวเราะวันนี้ จะกลายเป็นเสียง อยากรู้จังตอนนั้นคุณรู้ได้ยังไงในวันหน้า ช่วงที่ สิบสาม อย่ากลัวที่คนส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจ เพราะนั่นคือสิ่งที่ทำให้ราคายังถูก ราคาของ Bitcoin ในวันนี้ต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงของมันมาก ไม่ใช่เพราะมันไม่ดี แต่เพราะคนยังไม่เข้าใจ และนี่คือความจริงของทุกสินทรัพย์ในประวัติศาสตร์ ทองคำถูกมองว่าไร้ค่าเป็นพันปี หุ้นเคยถูกมองว่าเสี่ยงเกินไป และ Bitcoin วันนี้ก็ถูกมองแบบเดียวกัน ความไม่เข้าใจของคนอื่น คือส่วนลดให้กับคนที่มองเห็น ช่วงที่ สิบสี่ ความไม่เข้าใจคือกำแพงที่ปกป้องโอกาส โอกาสในชีวิตไม่ได้เกิดจากสิ่งที่ทุกคนเข้าใจ แต่มันเกิดจากสิ่งที่คนส่วนใหญ่ยังมองไม่เห็น Bitcoin จึงยังคงเป็นโอกาส เพราะมันยังถูกเข้าใจผิด ทุกความสับสน ทุกความไม่เชื่อ คือกำแพงที่กันคนส่วนใหญ่ไม่ให้เข้ามา และตราบใดที่กำแพงนี้ยังมีอยู่ โอกาสของคุณก็ยังอยู่ด้วย ช่วงที่ สิบห้า วันที่ทุกคนเข้าใจ เท่ากับวันที่คุณต้องขายให้พวกเขา มันมีคำพูดคลาสสิกในวงการลงทุนว่า ซื้อในตอนที่คนอื่นกลัว และขายในตอนที่คนอื่นโลภ Bitcoin ก็เช่นเดียวกัน วันที่ทุกคนเข้าใจพร้อมกัน วันที่มันกลายเป็นกระแสหลัก นั่นแหละคือวันที่คุณควรขายบางส่วนให้พวกเขา แต่วันนี้คนส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจ ยังกลัว ยังลังเล และนั่นคือเวลาที่คุณควรสะสมเงียบๆ โดยไม่ต้องอธิบายให้ใครเข้าใจ เพราะสุดท้าย เวลาจะอธิบายแทนคุณเอง ช่วงที่ สิบหก อย่าพยายามอธิบาย Bitcoin ให้ทุกคนเข้าใจ แค่เข้าใจให้ลึกพอ สิ่งที่เหนื่อยที่สุดในวงการนี้ คือพยายามอธิบายให้คนที่ยังไม่พร้อมจะเข้าใจ เพราะเขาไม่ได้ขาดข้อมูล เขาขาดมุมมองใหม่ คุณไม่จำเป็นต้องโน้มน้าวใคร หน้าที่ของคุณคือศึกษาให้เข้าใจลึกพอ และอยู่ในระบบนี้ให้นานพอ วันหนึ่งเมื่อราคาขึ้น เขาจะมาถามคุณเองว่า ตอนนั้นคุณรู้ได้ยังไง และคุณจะตอบว่า เพราะผมศึกษาในวันที่ทุกคนยังไม่เข้าใจ ช่วงที่ สิบเจ็ด ความเข้าใจในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจ คือทุนที่มีค่าที่สุด คุณอาจไม่มีเงินมากมายตอนนี้ แต่ถ้าคุณเข้าใจ Bitcoin จริงๆ คุณมีสิ่งที่คนมีเงินมากมายไม่มี นั่นคือความเข้าใจในสิ่งที่กำลังจะมาถึง ความเข้าใจนั้นจะเปลี่ยนเป็นโอกาสในวันที่ระบบเริ่มชัด เพราะในโลกที่ทุกคนรวยจากข้อมูล ความเข้าใจล่วงหน้าคือทองคำใหม่ของโลกยุคดิจิตอล ช่วงที่ สิบแปด โลกยังอยู่ในช่วง ยังไม่รู้ว่าต้องรู้ วันนี้ผู้คนจำนวนมากยังไม่รู้เลยว่า Bitcoin สำคัญขนาดไหน มันเหมือนคนในยุคแรกของอินเทอร์เน็ตที่ยังไม่รู้ว่า โลกจะเปลี่ยนไป แต่ทุกปี Bitcoin กำลังค่อยๆเข้ามาในระบบการเงินจริง ประเทศต่างๆ เริ่มถือมัน ธนาคารเริ่มพูดถึงมัน และวันหนึ่ง มันจะไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไป แต่มันจะเป็นสิ่งจำเป็น แต่ตอนนั้น ราคาจะไม่ใช่แบบวันนี้แล้ว ช่วงที่ สิบเก้า ถ้าคุณเข้าใจตอนนี้ แปลว่าคุณอยู่ข้างหน้ากว่าโลกทั้งใบ ปัจจุบัน มีคนถือ Bitcoin ทั้งหมดเพียงไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ของประชากรโลก และคนที่เข้าใจจริง ๆ ยิ่งน้อยกว่านั้นอีก นั่นหมายความว่า ถ้าคุณกำลังฟังพอดแคสต์นี้อยู่ตอนนี้ คุณคือคนส่วนน้อยของโลกที่เข้าใจอนาคตของระบบการเงินก่อนคนอื่น และสิ่งที่คุณต้องทำไม่ใช่รีบ แต่คืออยู่ตรงนี้ให้นานพอจนโลกเดินมาทันคุณ ช่วงที่ ยี่สิบ ความไม่เข้าใจของคนอื่น คือของขวัญของเรา สุดท้ายนี้ อย่าโกรธ อย่าหัวเราะ หรือดูถูกคนที่ยังไม่เข้าใจ Bitcoin เพราะการที่พวกเขายังไม่เข้าใจ คือของขวัญที่ทำให้เรายังมีเวลา ยังมีโอกาส ยังมีราคาดีให้สะสม โลกจะเข้าใจ Bitcoin ทีละนิด เหมือนอินเทอร์เน็ตที่เคยถูกมองว่าไร้ค่า แต่วันหนึ่งมันจะเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องใช้ และในวันนั้น คุณจะยิ้มเพราะคุณคือคนที่มองเห็นมันตั้งแต่ ตอนที่โลกยังไม่เข้าใจ